เดี๋ยวเนี่ยต้องดึงไอ้นี่มันออกก่อนแล้วเอาคอมันออกมา
ถ่ายแล้ว นี่ถ่ายผิด
นะพี่เล็ก
การ์ดยังมีอยู่เลย
มันคมนี่ว่ะ
อ่า โอเคทางนี้แหละ
เดี๋ยว พี่เล็กลองดูก็ได้
ได
ผมเราจะพ้วดเมื่อกี้พวดไปรอบหนึ่งเออ
อ่า
โอ้โห
นี่เป็นแล้วนี่
โอ้
นั่น
โอ้โห
นี่ก็กินแบบสวีดิช
กินอ่ะ ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
กินง่ายนะ
เพราะก๊อกมันอยู่ตรงนี้เองไง
อร่อยนะทำเล่นไป
ต้องเย็นๆนะไวน์ขาว
เอาปลาดิบไหมอ่ะ
เอาป่ะ
ชิมไหม
เอาแล้วน้ำเปล่าป่ะ
ลองดู อ่า
เอาให้เดี๋ยว
มี
เอาเลย
อยู่นี่ขวดนึงอ่ะอยู่ไหนโอ้
นี่
เดี๋ยวหยิบให้ นี่เลย
อืม
เอาหมาออกมาเล่นก็ได้นะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
นะครับ
มันจะไม่ร้องเหรอ
เขา
โอ้มีคนเดียว
อยู่ห้องไหน
เอานี่ก็แล้วกันนะเหนื่อยนะ
อืม อร่อย
ออกเปรี้ยวๆ
อร่อยจริง
นี่แหละกินกับปลาก็ต้องกินไวน์ขาวแก้มปลาได้อร่อย
พี่ต้องดูฉลากที่ติดอยู่ข้างบนกล่องเนี่ย
เอาแล้วยี่ไม่ได้รับสายด้วยกันนะ
อืม
หายเสีย
อร่อยมาก น้ำพริกนะ
ไหนอะราคา
ไม่ใช่น้ำพริก
เฮ้ย
แม่เขาดึงออกแล้วมั้ง
น้ำจิ้มไอ้นี่
ลองดูลองดู
อืม
อร่อยมากเลย
ผมว่าผงชูรสหกใส่หล่นใส่
อืมอร่อยจริงพี่โบราณพี่
อะไรอะ ไหน
ผงชูรสหล่นใส่ 2 กิโล
อร่อยมากเลย
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าใครกดอัตโนมัติมันแต่มันเป็นเฟกอะพอรับมันก็เป็นเฟก
อ๋อปิดเนี่ยผมลองชิมนี่ดู
เบอร์ 032
แล้วพี่ต้าไปจะได้ไปเขมรอีกวันไหนพี่ มีโปรแกรมไปหาดาด้าอีกป่ะ
ก็ นี่แต่คงอีกสักพักอะ
ของด้าผมไม่ค่อยได้เจอไม่เคยเจอ
ใน พี่จันชัยให้แนะไปเกาะทางเสียนุวิวพี่ยังไม่เคยข้ามเลยพี่ว่าจะมันจะมีเกาะกงเสียนุวิวอะที่พี่ว่าจะลองข้ามไปดู
อืม
กินแบบนี้ก็ได้นะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้
ที่นั้นผมติดไอ้
พูดไปยัง
ยังไม่เคยไปเลย
เหรอ
ส่วนมากเขาอยู่แต่พนมเปญ
เหรอ
ผมก็ไม่ใช่
เสียมเรียบ
กินบ่อยๆหรอกนะไอปลาดิบเนี่ยนะตอนนานๆที
ช่วงนั้นผมติดไอ้
อันนี้ถือว่าเป็นมื้อพิเศษแล้วกัน
ดาหน้าฝันอยู่
เหรอ
ไปจังหวัดไอ้อะไรนะบริจาคของให้
กลับมาละ
นะ
เด็ก
กลับมาละ
อันนี้ก็เคลียร์แล้วก็จะมาลุยด้านนี้
เออ
ลองชิมดู
ไม่นี่ไปอย่างเงี้ยคือเสียตังค์หรือว่าบริจาคร่วมกันหรือว่ายังไง
ก็ทุนของตัวเองล้วนๆเลย
อ๋อค่าน้ำมันแล้วก็เอาของมาบริจาค
ออกเองเลย
เหรอ
มีผักสลัดนะ
ใช่
แต่พี่มันจะถามอ่ะ
มีซอสสลัดอ่ะเอาไหม
อันนี้คือของไปเข้ากลุ่มของเขาหรือว่ายังไง
ซอสสลัดฝรั่งอ่ะ
ใช่ก็คือเรารับมันมีกลุ่มของเพื่อนอูที่เขารับบริจาคแต่อูนี่ไปก็คือเหมือนไปเป็น volunteer เป็นจิตอาสาน้ำมันอะไรอูเติมเองนะ
เอาตัวเล็กมาแบ่งกันนะ
เหรอ
ครับผม
ก็ไปทุกที่เลยนะเห็นว่าไปอยู่แล้วไอ้ที่มันออฟโรดไหมหรือว่ายังไง
เอาตอโบสิเท่านั้น
อืม
ส่วนใหญ่ก็ไปง่ายๆไม่ไป
อืม
มันเขาทุกอย่างมันถึงแล้วก็
เนื้อมันเหมือนกับเนื้อหมูเลยนะ
ก็ดู นี่ว่ายังดูดีนะ
เนื้อเหมือนเนื้อหมูไหม
ผมก็เลยคราวนี้เป็นทางนู้นเกินก็เลยไม่ได้มาบุกทางนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวแบบจะพอทางนี้แล้วก็จะบู๊รอบๆแบบนี้แบบเดิม
นี่เป็นเนื้อปลา อินทรีนะ
ที่เขาใช้คำปลาเค็มหรือเปล่าใช่ไหม
ดีนะ
ปลาเค็มใช่ปลาอินทรี Kingfish
ก็มีเวลาเราก็ไปด้วยกันก็ได้พูดถึงพี่ก็
Kingfish ปลาอินทรี
ยังอยู่ประมาณไม่กี่จังหวัดอะแต่ก็คือจะไปเรื่อยๆอะ
ชิมไหมชิมไหม
อะไรครับ
แต่พี่จะเน้นลุยๆใน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่
ปลา
โคราชอะ
โจดีกว่าปลาอ๋อโอเคครับ
แต่ก็คือแต่พี่ไปทะเลแต่พี่จะเน้นไปอยู่กับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งนี้ได้ไหม
จะกินเบียร์ใช่ไหม
โคราชเลย
แล้วพี่อันแน่เขานั่งไหนอ่ะนั่งนู่นนะ
ได้
อย่างนี้ครับ
โอเคนะนั่งนี่นะ
ได้นั่งไหนได้เลยเอาเลยเลยครับ
ได้ได้
ครับ เดี๋ยวผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเบียร์หมดจะไปซื้อที่
ต้องกินข้าวด้วยกันนะครับ
ก็นั่งเลยนั่งเลย พยายามจิ้ม
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวสักห้า
ขออนุญาตดื่มเบียร์
เชิญ
โอ้ยไม่ได้แล้วต้องมานะ
งั้นผมขอบัตรนะ
เมื่อกี้ผมกดกล้องผิดผมกดกล้องของคุณจันทิมาเขานะครับผมนึกว่าแบตผมหมดหรือว่าอะไรสักอย่าง
อ้าว
ไม่ใช่อันนี้กล้องไปนี่
แล้วกล้องเล็กกันแล้วสรุป
อยู่ด้านในนู้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเหลือตัวเองได้
ใกล้ๆไงอร่อยไงหมดแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
เอออร่อยมาก
อร่อยจริง
เอาแล้วกล้องไปไหนหมดอ่ะ
ก็นี่ไงกินหมดผมมาตัวกินเนี่ย
เฮ้ยจิ้มหมดแล้วเหรอ
จริง
ก็ตักคนละนิดคนละหน่อย
เมื่อกี้ถ้วยไปเลย
กระจัดกระจายไปคนละนิดคนละหน่อย
โอ้ ไวน์ก็อร่อยน้ำพริกก็อร่อย
ถ้างั้นจะต้องทำน้ำจิ้มใหม่นะครับ
พออยู่มั้ง
โอ้ นี่อูทำอันนี้อร่อยนี่เชื่อนี่
ไหนพี่
เชื่อพี่
ซาซิมิอ่ะ
เออแบบนี้อ่ะ แบบนี้นะ แล้วก็นี่ใส่นะ โอ้โหสุดยอดเลย
นี่ให้ใจเดียวกันเลย
แซ่บหลาย แซ่บแซ่บแบบนี้นะครับ
จะไปเอาน้ำแข็ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอามา
อ้าว เอา ยกกระติกก็ได้นะ
ผมกับอันนี้มันต่างกันจริง
กินข้าวกับไวน์ที่โดนนะ
อร่อยไหม
อร่อยไม่เคยกินข้าวกับไวน์เลยปกติกินแต่ไวน์
อะไรติดแขนนะฮะเนี่ย
ไหน
อย่างนั้นอ่ะ
แทททู นี่
ผมนึกว่าบุญนึกว่าติดแขนเขา
ปลา
เหมือนเพิ่มมาหรือเปล่าพี่ผมเพิ่งเห็น
เพิ่มมาไหนเพิ่งจะเพิ่มมาแล้วเนี่ย อันนี้มีอยู่แล้วไง
อันนี้สั่งจากไหนเนี่ยพี่ที่ไหน
แถวข้างๆบ้านเด็กสักให้เออ
ทางบ้าน
โอ้ยอย่าไปสั่งเลยอันนี้หลวงพ่อหลิวนี่
ไหน
วัดไร่แตงอะไรนะ
อ๋อนี่ห้าแถว
เรายัง
อันนี้หลวงพ่อถิวเอ้ยนี่หลวงพ่ออะไรวะ หลวงพ่อเปิ้ล
โอ้เปิดมาวัด ก็ชื่อดัง
จะไปสักใน จะตอนแรกจะไปสักในเขมร
หลวงปู่
เห็นว่า
ก็สักในไทยใหญ่
สักเขมรนี่โหดเลย
เออ ขังนะจะเล่นของอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้พี่เล่นเหรอ
ไม่ได้เล่น เพื่อเป็นสิริมงคลนะเห็นเขาบอกว่าดีนะที่เห็นเขาสักแขนแต่ว่าไม่เจอ
อ๋อไปไหนอะคะ
ต้มโคตรอร่อยเลย
มาเดี๋ยวถ้าวันนั้นเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาก็ได้โอเค
ไปวันที่เท่าไหร่อะคะ
ได้อยู่
อร่อยเลยน้ำมันยังนะ
วันเดียวนะคะ
กินนี่อร่อย ไม่ได้กินบ่อยๆนะแบบนี้ปลาเนี่ย
ก็ค่าเช่าซ้อมคนขับอยู่ที่วันละ 2,000นะคะ
จริง
อร่อยอร่อย
เงี้ยปลาอินทรีเนี่ย
ค่าเช่าซ้อมคนขับอยู่
ปลาเงี้ยน
มันไม่เงี้ยนอ่ะคน
ที่วันละ
เขาบอ
อ่ะเงี้
2,000
กว่าปะเออ
ยนเอา
เย้ย เย้ย
ไม่ใช่ครับผมพูดเล่นนะครับ
2,000 ค่ะ
เขาเรียกเงี้ยนปลาอินทรี ไป search ดูใน Google นะครับเงี้ยนนะเงี้ยนปลาอินทรีเงี้ยนปลาอะไรเนี่ย
นี่ไปสิ
มันจะมี
รอให้เจ้าพร้อมคน
ไม่ใช่เงี้ยนนะเงี้ยนเข้าใจไหมไม่โทรไม่ใช่ไม่เอก
เงี้ยนเหรอ
ครับ
โอ้โหหนังเหนียว
ไป
ค่ะ
มาก
search ดูใน Google
กินไปกินมามันออกเป็นไม่เอ๋
อ่าใช่ค่ะแล้วก็มัดจำ1,000 บาทแต่ตอนนี้มันดึกแล้วไม่รู้จะเอารถ
ขอบคุณครับ
แต่ผมว่า
รถจะไม่มีรถเขาจะนอนหมดแล้วอะไร
มันขาดมะนาวเยี่ยมนะ ดูก่อน
มะนาวเปรี้ยวๆเนาะ
เออ
มันโทรมาดึกไป
ผสมกันก็ดีผมชอบ
ชอบเปรี้ยวไหม
ชอบอยู่ แต่สั่งไม่ได้มันเหนียวจังเลยติดกิน
อืม
เอาไปหมดเลยยกไปทั้งแถวเลย
หนัง
พี่อยากรับแต่มัน
แล้วนะ
เออ
คนรถเขาคงจะนอนหมดแล้ว
นั่นแหละ กินทั้งคืนนะห้ามไปยงไอ้ชิ้นอื่น
โอ้
ค่ะ
แล้วพี่โจนี่ไปมาเลอีกทีเมื่อไหร่นะเห็นไปเรื่อยมีอะไรดีวะ
เฮ้ยผมมี
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องไลน์ถามรถก่อนว่าจะเอาจริงหรือเปล่า
ทัวร์ 150 คนว่ะ ไปฮาวาย
จองหรือยัง
ก็เดี๋ยว
คุยโย
ผมต้องไปคุยอยู่ เดี๋ยวต้องไป present เฮ้ยที่นายทำอยู่นั่นแหละน่าจะใช่มหาลัยนั่นแหละ
อืม
ที่ไหน
ไม่พูดได้บอกไม่รู้
ค่ะค่ะ
มหาลัยไหน
แถวๆที่นายทำอ่ะที่อันนี้ทำอ่ะ
JUN
ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะแล้วก็
มหาลัยนั่นแหละ
ไม่ได้ทำแล้ว
รู้แล้วก็ไปที่นั่นแหละ
เหรอ
อืม
ไม่เป็น
ค่ะแล้วก็
แข่งกันพี่โจ
NANYA
ไม่เป็นไรเอาให้พวกเราอ่ะ
ครับขอทางนี้ครับขอทางนี้
อ๋อ
ผมต้องการแผลผมร้อน
นั่งกินด้วยกันเลยครับเอาเลย
สุนัญญา
นั่ง
นั่งนั่งนั่ง
ผมจะนั่งนี่
นี่ ไม่มีนั่งนะ
นั่งด้วยกันเลยครับ
นี่เขามารยาทดี
เดี๋ยวพี่ต้องเช็ครถก่อนบอกว่าเขา
อันนี้อะไรเอ่ย
ไงพี่เล็ก
มะนาวเปลือกมะนาว
ว่าจะกินขม
ไม่มีเหรอ
ผมปวดฟัน พี่โจเอาให้หน่อย
เอาอะไรอ๋อปลาดิบใช่ไหม
เอาอะไรคะ
ปลาดิบจะลอง
มา
ไวขายดีว่ะเธอไวขาวขายดี
หน่อยฮะ
ไม่น่าเชื่อครับนี่จานใหญ่ๆนี่ซื้อมาร้อยเดียว
โอ้เป็นชาดอนนี่
ทำไมโทรมาดึก
อืม
ยีราฟเป็นคนปลูกนะพี่ปลูกองุ่น
เอาแค่นี้ก่อน
โอเคครับ
ยีราฟปลูกองุ่น
อืม
แล้วก็เอาผักทางโน้น เอาฝั่งนี้ด้วยไหม
ราดน้ำจิ้มสักนิดนึงได้ครับโอเค
อ่ะ ได้
อ้าวเนี่ยเต้ยยกให้เลย
โอเคครับขอบคุณครับ
อืม ไม่ได้นะคะไม่มีเลยค่ะ
หนังไม่ขาดหรอเว้ย
สรุปพรุ่งนี้สตาร์ทกันกี่โมงเนี่ยไปแต่เช้ากันเลยเหรอหรือว่าไง
รถไม่จอดไปแล้วเขานอนหมดแล้ว
ไม่พี่ผมสายๆเลยครับ
เขากลับมา
สาย
ผมไปถึงตังก่อนนะครับ
อืม
ใช่
ไปตั้งหลักที่นี่ที
แป๊บเดียวเองแถวนั้นไม่ไกล
6 ชั่วโมง
ไปหรือจะไปเกาะทะลุก่อนไหม
ฮะ
ไปเกาะทะลุก่อนไหมไป
โอ้
ตอนเช้า
ไม่เอา เดี๋ยวบ่าย5-6ก็ไปอยู่ดีอะพี่
เต้ย
เออ
อืม
เดี๋ยวอู
แก้วเล็กมีสองใบ
ให้อูไปกับอูไง
ถ้าไม่รังเกียจอันนี้วาย
พี่ไปแล้วพี่ข้ามกี่โมง
โอ้ครับ
เอาก็แล้วแต่เรากลับไปแป๊บนึงก็กลับมาแล้วก็ได้
อันนี้ อันนี้ของเล็กใช่ป่ะ
ไปตกปลาอย่างเดียวก็ได้เอาไหมล่ะ
แล้วเต้ยไหนเบียร์ได้
พี่กลับกี่โมงอะ
นั่นแหละแก้วเบียร์ผม
ไม่เกินเที่ยง
อ๋อเอาเบียร์ให้เต้ยหน่อยดิ
ไม่เกินเที่ยง
จัดให้รู้ไปตกปลานิโม
อ่ะไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไปซื้อก็ได้
พาเขาล่องออกเรือหน่อยนี่
ชิม
ไม่เอาได้เปล่ามันไม่นานนะของพ่อตังถูกแล้วเนี่ยมีเวลา
พอดีนี่
เดี๋ยวลองดู
เยอะแยะเออ
ทีเดี๋ยวดูทีไม่เป็นไร
นี่เซียนนี่ มีเขาเรียกอะไรนะดำถังอ่ะสกูบ้ามีปืนยิงปลาเรียบร้อยเลยของเขาอ่ะ
เอา ชัวร์เลยพรุ่งนี้ผมจะได้ตื่นแต่เช้า
เหรอ
เออมีปืนยิงปลาเรียบร้อย
ดำเต้ดำกี่เมตร
ผมดำตอนนี้อยู่ที่10ครับ
อ่ะ
ดำที่จริงมันไม่ได้ท้าย ผมดำยิงปลาผมดำ freedive ครับ
อ๋อพี่ได้
ทุกครั้งที่ผมดำปลาผมจะดำ freedive ตลอดผมไม่ใช้ถัง
อ๋อครับพี่โจโมเนี่ย
ไม่เขาดำถังแต่ว่า
ดำได้ครับมี license ครับดำได้มี license
เขา ก็ดำสกูบ้าได้
แล้วไปดูไม่อยากไปดูไงแบบเอออะไรเงี้ยเผื่อวันนี้ให้พี่ออกขึ้นไป
เดี๋ยวพี่เห็นปืนผมแล้วพี่จะหนาว
ปืนนักการลมหรือว่าปืนยาง
อืม
พรุ่งนี้นัด
ปืน
มีสอง
เลย
ยางครับ
แบบมีสองแบบ
7 โมง
ไม่เรื่องจะพาไปดำสมอไงอันนี้
เนี่ย
สมอเรือมันขาดหมดนะ
ผมรออยู่ <laughs> ไม่พาไปสักที
ไอ้มิดอยู่ในใต้สมอง
วันนั้นขึ้นโต สมอขาดนะฮะ อยู่ตรงใต้น้ำแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาถังออกซิเจนมาด้วยนะ
เหรอ
ได้ครับ
ถ้าว่าไปอ่ะ
เตรียมอยู่บนรถพร้อมเสมอครับ
โอเค
จัดไปเลยอ่ะ
ประมาณกี่เมตรน้ำตรงนั้น
ไปไม่เกินเที่ยงไปได้น่ะ
คาดว่าน่าจะ12ครับ
12 เมตรใช่ไหม
โอ้โห
ครับ
ไม่ไปถึงไม่น่าถึง
ถึงครับถึงครับ
ประมาณ10 เมตร
เพราะ6 เมตรยังเห็นพื้นขาวๆนะ9 เมตรก็ยังพอเป็นสีน้ำเงินยังพอนั้นอยู่
แต่วันนี้คลื่นน่าจะดีเพราะว่าไม่มีอะไรใช่ไหม
ถ้าช่วงเช้าไปจะดีครับเพราะคลื่นใต้น้ำไม่แรง
รอบไปเช้ารู้จะตื่นไหวไหมเนี่ยหูตา แต่ละคน
อืม
ไปขับเรือพี่โจขับเปล่า
<laughs>
พี่โจขับอ่ะ
กี่โมงเลยพี่
โอ้ยสบาย
เรือเล็กสำอาง
นัดกี่โมงพรุ่งนี้ผมเขาตื่นเช้าอยู่แล้วเขาตื่นตี 5เขาตื่นแล้ว
ไม่ขนาดนั้นไป7 โมงก็ทัน
เอาเหรอ เอาเหรอ
7-8 โมงก็ได้ 7-8 โมงแล้วเราก็
ไม่ใช่ที่บอกว่าจะให้ตื่นเช้าพี่จงก็ไม่ตื่นอยู่แล้วแหละตื่นเช้า
ตื่น
โจตื่น9 โมง
ผม 7-8 โมง7 โมงได้7 โมง8 โมงเราก็ออก
ป้า จำไว้แล้วใช่ไหม
แล้วก็ กลับมาก็แล้วแต่เรา
พอดีพรุ่งนี้ดำหาสมอ
เที่ยง ไม่เกินเที่ยง
ได้
ถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวเราห่อข้าวไปกินด้วยเดี๋ยวฮันเน่มันชอบหิวข้าวกลางทะเล
เอาต้องกินคาเขียง
หิวข้าวไม่ได้จะให้หิวเบียร์นะ
เอาเบ็ดไปตกปลาด้วยอะไรด้วยนะ ดำน้ำก็ได้ตรงนั้นน่ะ
มาเบ็ดเสียบไปได้ปะเบ็ดเสียบนี่ปะ
ไม่มีเฮ้ยถ้าเกิดเราพ่วงเรือเล็กไปด้วยได้นะเข้าเกาะได้นะแม่งปิ้ง
ตามเถียงนา
อะไรนะ
ย่างมันเกาะได้เลยอ่ะ
ลำไหนอะครับ
เออ
ไอสีส้มอ่ะ
เอาอย่างนั้นจัดให้น้องหน่อย
สีส้มมันรั่วอยู่
เมื่อเราก็ มันได้ไหม
มัน
เอาดินน้ำมันเปล่า
โอ้ย
ไม่เกาะสิ่งเกาะ
ได้สองคนอยู่นะนั่งอ่ะ
มันใช้เวลาอย่างน้อย2 ชั่วโมงครับ
เกาะไหนครับ
แห้งอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่
คืออย่างนี้ครับประเด็นคือเรือลำเล็กสีส้มของเรามันรั่วครับถ้าซ่อมเนี่ยอย่างน้อย1
อ๋อ
ชั่วโมงแห้งอีก2 ชั่วโมงไง
อ๋อ
อ๋อเราเอาดินน้ำมันอุดไง
<laughs> อืม
เอาดินน้ำมันอุด
ก็ว่ายเข้าฝั่งเอา
ไปเข้าฝั่งครับ
ก็ว่ายเข้าไปได้ถ้าขึ้นเป็นตัว
อืม
โกยกันมันเลยครับพี่
ที่ไหนเกาะสีส้มนี่เกาะไหนอะ
เกาะเดี๋ยวนะวันนั้นอันเน่ไปเกาะนั้นบอกเออน่าใช่ที่อันเน่ไปนะ
เกาะสิ่งเกาะเสาอย่างนี้หรอ
เออ
โอ้แต่มันแหลมมากนะ
อืม
ตรงนั้นน่ะ
ไม่เคยไปเลยเนี่ย
หิน
มีปะการังด้วยนะตรงนั้นน่ะ
อ่า
เออ
เนี่ยพาไปด้วยอันนี้ดำด้วยได้ไหม snorkeling ได้ไหม
ได้ snorkel น่ะ
snorkel